สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
เชฟโซนิคตัวท็อปนะคะ เป็นรถเก๋งปี สองพันสิบสาม ค่ะ รูปโฉมสวยดูดีนะคะ หล่อๆค่ะทุกท่านเอาไปแต่งนี่โอ้โหอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ทรงสวยมาก เครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power ราคาเบาๆค่ะ เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ล้ออะไหล่และอุปกรณ์ช่วยเหลือมีให้ครบเลยนะคะ บล็อกขันล้อก็ยังอยู่ แม่แรงก็ยังอยู่ค่ะ ล้ออะไหล่ก็ยังครบนะคะ ห้องเครื่องสวยๆค่ะ คันหน้ายังดีนะคะทุกท่าน เป็นรถยนต์ตัวท็อป มีแอร์แบ็ก มี เอ บี เอส ค่ะ รถสามารถขับขี่ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็น ภาษีพรบปี หกหก ไปต่อกันหน่อยนะคะ ไปตามสภาพกันค่ะ เอกสารพร้อมโอน รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้หมดเลยค่ะ รถอยู่แถวบางปะอิน จังหวัดอยุธยานะคะ สนใจโทรคุยสอบถามด้วยตนเองค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจนะคะ ไปทดลองขับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ชัดเจน จะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ